สวัสดีจ้า นะคะ ดูอาบน้ำ เล่นน้ำสบายใจ เนี่ยค่ะ มีพี่ลีโอรออยู่ข้างๆ เขาบอกว่าควาญอาบน้ำด้วย นะคะก็ โอ้ย อันนี้เขาไม่ โอ้ย โอ้ย อาบข้างบนสวยๆ นะคะ ตรงคนนู้นก็ต้องลงไปอาบข้างล่าง
อยากจะลงตักแต่กางเกงลงไม่ได้
ไม่ตัก เขาไม่ตัก
ตักไม่เป็น
แค่นั้นแหละ เออ จะไปไหนไกล
แค่นั้นก็พอแล้ว เออ
แค่นั้นมันก็ท่วมตัวแล้วค่ะ
เขาบอกว่าอย่าเสียงดัง เขาตกใจเสียง เอ้ย ลอยชูงวง ป๊อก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  ไม่ตัก ตักไม่เป็น <laughs> ตักไม่เป็นครับ ตักไม่เป็นเหมือนพี่ลีโอครับ ลุกแล้ว ลุก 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 ค่อย ค่อยๆ ลุก ลุก ขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้นมา จะพาไปกินข้าว เดี๋ยวไปขอข้าวเจ้าภาพให้กินอีก ไม่มีหญ้าให้กินนะคะ ต้องไปขอข้าวเหนียวเจ้าภาพมาให้กิน <laughs> ระหว่างรอแห่ อึบ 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 เออ เอา ลื่น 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 มีสไลด์ลง รอก่อนลูก รอก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
ครับ สวย
อย่านอน ลูกเปื้อน เออ
ดีดี เออ ครับ สวย ดีดี ลุก ฮึบ
ฮึบไม่ได้ เดี๋ยวไหลลงสระ <laughs> ฮึบไม่ได้
แล้วควาญก็สั่งไม่ดู
สถานที่มันทำไม่ได้ มันจะฮึบยังไง เออ เออ
สั่ง
ศรีสะเกษ ควาญศรีสะเกษ
เอ้ย
มืนหูมืนตา
ฮึบปุ๊บก็หนุนแล้ว
หงายคนควาญน่ะแล้วหงายลงไปก่อน
ก็ตกลงก่อนนะ ดูพี่ลีโออาบน้ำนะคะ สวยๆ
มา เดี๋ยวจะลงน้ำให้ดู
มาดิ
ลงเลยเหรอ
มาดูพี่ลีโอ
เล่นน้ำแห้งมาติด เล่นน้ำแห้งมา จำมาแล้ว บ่ได้กิน ก็แค่ ไปได้เลย
ไปใส่ชุด เออ ลืมเอาชุดออกตากไหม เขาตากไว้บ่
อันนี้พอเราสะอาดแล้ว
พอแล้ว อันนี้ก็หล่อแล้วค่ะ
นี่รอแล้วครับ มา
ก็ไปแบบนิ่มๆ เฉยๆ เฉยๆ
แก้ในรักแก้ในต้นไม้อะ
ตัวนะคะตอนนี้เขากำลังเตรียมแต่งตัวเพื่อจะแห่
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูน้องช้างแต่งตัวกันต่อเลยจ้า
เอาข้ามข้ามเฮ้ย
ครับ ครับ
ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มแต่งตัวให้น้องแล้วนะคะ นะคะ แต่งตัวหล่อจ้า นี่นะคะ
อืม
<laughs> ทะเลาะ
เอานิ่ง เนี่ยเขาแต่งตัวให้
แต่งตัวหล่อๆลูกแต่งตัวหล่อๆ
บ้าที
ใครมานี่แล้ว
นั่นแหละมา
มาถือไลท์ให้หน่อย
แต่
อะ
เอา
ถือเครื่องนี้
ไม่ข้างนี้กลับข้าง
ไลฟ์สด
เออ เอี่ยวกลับเอง
ให้ดูช้างนะคะ ช้างแต่งตัวช้างกำลังแต่ง
ดึงไป
เนี่ยค่ะ เออ
ตาได้หลายพื้น
หล่อจัง
โอ้ยมันไม่ต่ำนี่
สูง
ใครว่ามัน
ย่างกลัวแต่จะใส่ไม่ได้ เอาชุดลุงมาใส่นะคะ วันนี้ ชุดลุงทองคำ
เราไม่มีงบซื้อ
<laughs> เราไม่มีคะแนนซื้อชุดเราก็เอาของคุณลุงมาใส่ปะ
นั่นแหละเฉียงอย่างนั้นแหละเอานั้นขึ้นนั่นแหละ
เออ ยก เออสั่นแหละเป็นควานสร้างได้อยู่ เออ อันที่ อันนู้น
เอา
เออ
นี่มาก่อน
จักรีโชว์ช้างจักรีอันนู้นลีโอ
อันนี้น้องจักรีนะคะ
ดูลีโอน่ะอย่างสูงดูผ้าน่ะลอย
อ่ะพี่ลีโอ ดู พี่ลีโอผ้าลอยอ่ะ พี่ลีโอสูง สูงมาก พี่ลีโอเป็นช้างที่สูง พี่ลีโอรับนาคนะคะ อันส่วนคนนี้รับพ่อกับแม่นาคนะคะ
เฮ้ยไม่ได้
ยกไม่ได้ไม่ได้ต้องรอด ต้องรอด
รอด
ติดโซ่
เอาเองก็ไปรอดครบช้างไปละ
<laughs>
เอาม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 าทีมานี่ มา เออมา มา เออ
โอ้ย เจอมาสร้างแบบนี้ก็บ่เอาน้ำ <laughs> ผู้สาวเอิ่นขี้สร้างยังดีไปเสียงดังใส่ผู้สาวแหม เนี่ยค่ะ ก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็จะมีผ้าคลุมหัวนะคะ มีผ้าคลุมหัวน้อง นี่ก็
เอาให้อยู่เด้อมันเก่งบ่มันเก่งบ่เนี่ย
เดี๋ยว
ดูการมัดเชือกหน่อย
มัดดีๆนะนั่น
ยังมัดไอ้เชือกยังไม่เป็นเลยมันมัดยังไง เขามัด
อันนี้ใช่พ่อจักรีหรือมันไม่ใช่
ไม่ใช่
เพชรเพชรไปใส่
แล้วทำไมอันนั้นเป็นพ่อ ตัวเล็กกับ
พ่อออกจากน้องเดี๋ยวนี้ พ่อออกก่อน
ลงเลย นั่งไว้
สวยครับ
<laughs>